เข้ามาในซอยในย่านเยาวราชนะครับ ไม่น่าเชื่อว่า ตรงเนี้ยเป็น streetfood ริมทางนะครับท่านผู้ชมดูนะ สำหรับท่านที่ชอบนั่งชิลๆกับบรรยากาศริมทางนะ ไม่ใช่ว่าเป็นห่วงเรื่องควันรถอะไรว่า คนพลุกพล่านนะครับ คนบางคนเขามีตังค์เยอะนะแต่เขามากินเอาบรรยากาศนะครับไม่ได้กินเอาร้านหรูร้านรวยนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าคนนิยมเยอะมาก ผมไม่ได้เดินเข้ามาในซอยนี้ ส่วนมากก็จะเดินอยู่ริมของเยาวราชที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับ เนี่ยเป็นครั้งแรกอ้าวฝนลงเม็ดกันแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เนี่ยดูบรรยากาศนะครับคือคัก streetfood ปิ้งย่างริมทางแบบนี้นะครับ ได้ feel ได้บรรยากาศนะครับผม นักท่องเที่ยวก็ หลั่งไหลมา ไม่ขาดสายนะครับดู เพียบเลย เยอะเลยฝนลงเม็ดนิดหนึ่งนะ ดูท่านผู้ชมนะครับนี่ ปิ้งย่างนะครับสันนอกย่างไม้ละ20 บาทนะครับคือ ไม่ได้แพงนะ ถูกแล้วก็ น่ากินด้วยดู ฝนลงเม็ดนิดนึงนะครับท่านผู้ชมวันนี้ ปล่อยๆนะดูครับ คนเยอะมากๆเลยนะ ผมไม่น่าเชื่อเลยว่า คนก็จะชอบกับบรรยากาศประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอหลบฝนนิดนึงนะ ไปนั่งฝั่งนี้นะครับ <laughs> ฝรั่งโดนฝนร้องไว้ๆกันนะ ฝนตกก็ต้องย้ายลานแล้วนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือบรรยากาศของการกินอาหารของชาวต่างชาตินะครับเขาไม่เคยชอบการ ทานกันใน ห้างหรือว่าอะไรนะเนี่ย บรรยากาศแบบนี้เลยท่านผู้ชม มันเป็นอะไรที่ ได้ feel ได้บรรยากาศนะ เนี่ย ร้านค้าร้านอาหารต่างๆก็ มาเรียกลูกค้าริมถนนแบบนี้เลยนะครับ บางคนเขาบอกว่าโอ้ยไม่อยากฉันไม่อยากมานั่งริมแบบนี้นะมันมีควันมีฝุ่นมีเสียงดังมีรถวิ่งขับขวักไขว่นะ แต่ชาวต่างชาติไม่ใช่นะครับนี่ เห็นไหม บรรยากาศเขา feel มากเลยนะครับท่านผู้ชม ครับอันนี้ก็มาเดินให้ดูว่า อาหารริมทางหรือ streetfood เนี่ย มันเป็นที่นิยมของ คนต่างชาติมากๆนะครับซอยนี้อยู่ในซอย แยกจาก ถนน เยาวราชนะครับท่านผู้ชม ก็ เป็นอีกซอยหนึ่งที่คึกคักมากเลย นะ ผมคงต้องหยุดเทปก่อนนะครับ เพราะว่าฝนตกนะท่านผู้ชม โอเคนะครับวันนี้ก็พามาเดินดู streetfood ริมทางนะครับ มาดูว่านักท่องเที่ยว เขาชอบประมาณนี้นะครับ